ทุกคนเนยนะคะวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับช่องเนยเนย Channel ที่เป็นสไลเดอร์กัน หนาวมาก อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วเราจะไปดูสัตว์แล้วก็ไปไหนต่อ ไปถ่ายรูปกันโอเค ไปเลยจ้า ไปกินข้าวด้วยไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเนยก็ขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็กำลังจะไป ดูสัตว์แล้วก็จะลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ คือจะไปถ่ายรูปตรงทะเลนั่นเองนะคะทุกคนโอเค เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ไปดูสัตว์แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงทะเลกันนะคะทุกคน บอกเลยโรงแรมนี้คือใหญ่มากๆเลยนะคะ คือเนื้อยังเดินไม่หมดเลยนะ ด้วย
ใช่แต่เราต้อง
ดูมีกระต่ายด้วย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตกใจหมดเลย อุ้ยมันลงไปข้างล่างแล้ว อุ้ยมีอะไร อันนั้นตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไร เฮ้ยมีเต่าด้วยอ่ะ มีอุ้ยมีหมูด้วยอุ้ยแต่อยากเล่นกระต่ายอ่ะ อุ้ยมีตัวนั้นด้วย กินกิน กินเว้ยกิน โอ้ย
กินเว้ยกิน
โอ้
ของไหนแน่เลย เนอะขอแน่ขอถ่ายให้มา
เออมันไม่กินของหนูอ่ะมันเบี่ยงของหนูอ่ะ ถึงทะเลแล้วนะคะทุกคน โอ้ คลื่นแรงมาก โอ้ทุกคนดูคลื่น โอ้ my god โอ้ my god เกือบเปียก โอ้คลื่นสูงมาก กำลังจะกลับห้องแล้วนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จเรียบร้อย อิ่มแบบอิ่มมาก แล้ววันนี้ก็เที่ยวแบบเต็มวันมากๆเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับแล้วก็คือขึ้นเครื่องขึ้นบ่าย 20นะคะเราต้องออกจากโรงแรมประมาณ 10 โมงกว่าๆ <sighs> ถึงแล้ว เย้ แอร์เย็นมาก ถึงแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ทำไมคือชอบเข้าห้องน้ำโรงแรมนี้มากเพราะมันแบบ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นหน้าต่างใช่ไหมเปิดไปก็จะแบบใจเอกกับห้องข้างนอก อยากนอนในห้องน้ำเลยอ่ะ ขนาดห้องน้ำยังเย็นอ่ะ ก็ว่าจะออกไปถ่ายรูปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ก็ นั่งอยู่ในห้องเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทริปในวันนี้นะคะ แต่ทริปในวันนี้ไม่จบเราจะต้องไป มีพรุ่งนี้อีกที่ต้องไปกินข้าวตอนเช้าแล้วก็ไปขึ้นเครื่องนะคะ <sighs> นี่คือภาพบรรยากาศในโรงแรมตอนคืน คือจะมืดแล้วจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ก็คือจะ1 ทุ่มแล้ว นี่นะคะเราก็จะถ่ายเป็นแบบ เป็นภาพครั้งสุดท้าย เราจะอำลาโรงแรมนี้แล้วนะคะ ทุกคน
พรุ่งนี้ค่อยอำลาไหม
ก็ตอนนี้มันคือตอนมืด นี่นะคะ ทุกคนเป็นภาพบรรยากาศตอนมืดในโรงแรมแล้วก็นี่ชอบตรงเนี้ยเขาเปิดไฟสีส้มอ่ะอุ้ยถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ง่วง สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวเราจะออกไปดูวิวตอนเช้ากันนะคะ ตรงระเบียง ว้า สวยมากทุกคน นี่เป็นวิวตรงระเบียงห้องเนิร์ดนะคะทุกคนสวยมากแล้วก็ มีเสียงคลื่นดังมากนะคะ เพราะว่าคลื่นแรงมากเนาะที่เดี๋ยวไปถ่ายให้เมื่อวานนะคะ ก็เดี๋ยวเนิร์ดขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็แต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะลงไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็เตรียมเก็บกระเป๋ากลับกันได้แล้วนะคะ เพราะว่า เนิร์ดขึ้นเครื่องบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ต้องออกจากที่นี่10 โมงแล้วเพราะว่าก่อนจะไปถึงสนามบินเนี่ยยาวมากๆเลยเกือบ1 ชั่วโมงกว่าๆได้เลยนะคะ ก็ไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วมาดูลุคในวันนี้กัน นะคะเนยก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะเดินไปกินข้าวกันนะคะทุกคนแล้วก็ นั่นแหละ กินข้าวเสร็จก็จะเตรียมตัวเก็บของแล้วก็กลับกันแล้วนะคะ ยังไม่อยากกลับเลยจริงปะ เราไปดูกันนะคะว่าอาหารเช้า จะเป็นอะไร ไปเลยไป โอ้ทุกคนข้าวผัดปูข้าวผัดไม่ใช่ข้าวผัดปูมันคือข้าวผัดธรรมดาอุ้ยน่ากินอ่ะก็คือพวกนี้นะคะ เราสามารถมาตักได้หมดเลยนะ ไม่รู้จะตักเท่าไหร่ก็ตักได้เลยนะคะ มันมีหลาย อาหารมานี้ก็จะเป็นอาหารแบบไทยๆนู้นก็จะเป็นอาหารแบบฝรั่งนะคะ ก็มาตักได้เลย นี่นะคะทุกคนเราตักเป็นข้าวผัดมา หาอะไรมาตักอีกดีกว่า ไปตักข้าวมาอีกดีกว่าค่ะทุกคน เขามีเป็นซอสให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเนยใส่เป็นช็อกโกแลตดีกว่า ใส่ในนี้ อันนี้น่ากินมากก็เลยตักมา2ชิ้นนะคะ กลับแล้ว
อ้าวกูจะใส่ข้าวแต่กลับ
นี่ก็คือเลขที่ห้องที่ เราอยู่ กลับแล้วนะคะทุกคนเย่เราจะอำลาโรงแรมนี้บาย เดี๋ยวขึ้นรถตู้แล้วก็เตรียมตัวไปสนามบินกันนะคะ ไฟล์บินของเราบ่ายครึ่งเนาะก็เดี๋ยวขอเก็บของขึ้นรถตู้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ขึ้นรถตู้แล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็กำลังจะเตรียมตัวไปสนามบินกัน แล้วค่ะสุดท้ายค่ะ
สบายสบาย
บายค่ะบ๊ายบาย
เอาพี่เลแบบ
บายนะคะ
ไหนวะ
ก็ไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรอเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจบคลิปตอน ถึงกรุงเทพก็แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไป นั่งรอแล้วก็พวกเช็คกระโปรงกระเป๋าอีกสักแป๊บนึงแล้วก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนขึ้นเครื่องก็แล้วกันนะคะ จะได้ขึ้นแล้วนะคะทุกคน เย่ ขึ้นมาแล้วนะคะทุก คน
Fasten your seatbelt, put your seatback upright, stow your tray table,
ฝนตกด้วยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัว
and open the window shade.
กลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
Mobile phones and electronic devices must be turned off or switched to
ก็ตอนนี้นะคะเนยถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามในคลิปในทริปนี้นะคะ ที่เนยไปเที่ยวมานะก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนยจะไปไหนอีกนะคะ ก็
ฝากดูด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเนย Channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเนยไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน